มุมกล้องที่ตามหา หลังโค้ชฮุนไดเอามือลูบหัววิภาวี แต่สิ่งที่วิภาวีทำกลับไป รู้เลยรักกันขนาดไหน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอ เอ็น เอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดจะขอย้อนกลับไปวันที่เฉลิมฉลองชัยชนะของทีมฮุนได ที่สามารถคว้าแชมป์ในลีกปกติไปครองได้สำเร็จนะคะ ซึ่งก็มีอีกหนึ่งโมเมนต์ค่ะ ที่แอดเคยพูดไปก่อนหน้านี้นะนะคะ ที่โค้ชฮุนไดค่ะ โค้ชคังซองฮยองนะคะ ได้เดินไปลูบหัววิภาวี แต่หลายๆคนก็คงยังไม่ทราบว่าวิภาวีทำอะไรกลับไป เพราะว่าคลิปนั้นนะคะ เห็นเพียงแค่ตอนที่โค้ชคังซองฮยองค่ะ เอามือลูบหัววิภาวีเท่านั้น เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็คงจะอยากรู้ว่าหลังจากที่โค้ชคังซองฮยองได้เอามือลูบหัววิภาวีนั้น แล้ววิภาวีทำอะไรกลับไป เพราะว่ากล้องนะคะ เหมือนจะถูกปิดไว้หรือบังไว้ตอนนี้นะคะ คือแอดก็หามาให้ทุกคนได้รู้กันแล้วค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่า พอดูจบแล้วเนี่ย ก็รู้เลยค่ะว่า วิภาวีรักโค้ชขนาดไหน แม้กระทั่งตอนที่โค้ชนะคะ เอามือไปลูบหัววิภาวีค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากจริงๆ เพราะวิภาวีก็ได้หันกลับไป พร้อมหันหน้าไปหาโค้ชพร้อมกับแท็กมือ และก็แสดงการหยอกล้อกันน่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะก็เป็นช็อตที่หลายๆกล้องนะคะ ไม่ได้จับภาพ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปจากที่คนเข้าไปชมไปเชียร์ในสนามนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักจริงๆ สำหรับการที่วิภาวีหันไปแท็กมือกับโค้ช สำหรับทีมฮุนไดเองนะคะ ตอนนี้แม้จะได้แชมป์ลีกปกติไปครองแล้ว แต่ก็ยังเหลือแชมป์ฤดูกาลของปีนี้ค่ะ ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะว่าทีมฮุนไดเองจะได้ทีมไหนเข้าไปชิง ระหว่างทีม Pink Spider และทีม Red Spark ซึ่งทั้งสองทีมนี้นะคะ ก็จะต้องไปแข่งกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต้องชนะ สองในสามเกมค่ะ ใครชนะสองเกมก่อนก็ถือว่าเป็นผู้ที่ได้เข้าไปชิงอันดับหนึ่ง ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันของทีม Pink Spider และทีม Red Spark จะแข่งขัน สาม วันค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ยี่สิบสี่ มีนาคม และ ยี่สิบหก มีนาคม ส่วนรอบชิงชนะเลิศนะคะ จะแข่งขันวันแรกก็คือวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สามสิบ มีนาคม หนึ่ง เมษายน สาม เมษายน และ ห้า เมษายนค่ะ สำหรับทีมที่ชิงอันดับหนึ่งนั้นจะต้องชนะ สาม ใน ห้า หากใครชนะ สาม นัดก่อนก็ไม่จำเป็นต้องแข่งถึง ห้า นัด ซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าเกมการแข่งขันในแมตช์แรกของการชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนั้นจะเป็นอย่างไร ซึ่งแอดก็มองว่าตอนนี้นะคะ ทีมฮุนไดค่อนข้างได้เปรียบตรงที่ได้พักนานค่ะ เพราะทีม Pink Spider และทีม Red Spark จะต้องแข่งกันก่อน สาม นัดนะคะ เชื่อว่าร่างกายก็คงกรอบพอตัวเลยล่ะค่ะ แต่การแข่งขันหรือลูกบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้สองวิภาวีในนัดชิงชนะเลิศ ซึ่งแอดเชื่อว่าตอนนี้ค่ะวิภาวีค่อนข้างที่จะเกือบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ก็ต้องมาดูฟอร์มกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งในวันที่ได้แชมป์ลีกปกตินะคะ วิภาวีค่ะได้เคยออกมาเปิดใจเสียงสั่นนะคะ พร้อมกับบอกความรู้สึกค่ะว่า กว่าจะมาถึงวันนี้เราก็ผ่านอะไรกันมาค่อนข้างเยอะ เราดีใจที่เราทำได้ แต่ตอนแรกมันเหมือนกดดันไม่ราบรื่นเท่าไหร่ แต่ทุกคนก็ช่วยกันฮึบ ช่วยกันแบบว่าเอาตัวเองมาเป็นทีมให้ได้ ก็ดีใจมากๆ แต่ว่าหนทางมันยังไม่จบอยู่แค่นี้ เราต้องสู้ต่อไป เพราะว่าเราจะทำให้ได้ค่ะ และทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้นักกีฬาของเรากันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ